สรุปนะคะแฮชแท็กเดือดค่ะดราม่าตูนหิ้วหวีนะคะด่าใครขยะอันนี้นะคะต้องบอกว่าออกแนวนะคะปากพาจนอีกแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยตามข่าวขอเล่าย้อนนิดนึงแล้วกันค่ะตูนหิ้วหวีเนี่ยเขาก็เป็นเน็ตไอดอลคนดังนะที่เคยมีกรณีนะคะแกงถุง250 บาทนะที่ตอนนั้นเขามาขายแกงอ่ะแล้วก็ราคามันแรงถึงถุงละทั้ง250 บาทแน่นอนค่ะว่ามีการด่ากันไปมานะว่าไม่มีปัญญาก็อย่าซื้ออะไรประมาณนั้นนะก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษไปรอบหนึ่งแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าปากพาจนนะคะทำให้ต้องออกมาขอโทษนะคะลูกเพจเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยลูกเพจก็หายเกลี้ยงเลยค่ะคือยอด follow มันหายไปเยอะเจ้าตัวก็เลยต้องออกมาร่ำไห้นะคะขอโทษไปแต่ล่าสุดค่ะก็ดูเหมือนนะคะว่าเจ้าตัวก็ยังคงเป็นคนปากแรงๆนะคะอีกเช่นเคยค่ะด้วยการนะคะไปคอมเมนต์ค่ะที่ใต้เพจดังเพจหนึ่งนะคะที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเพลงนะคะของ Lady Gaga ค่ะบอกว่าเป็นเพลงขยะนะคะเนี่ยค่ะพอขึ้นมานะคะแฮชแท็กอันนี้นะคะ4-5 อัลบั้มขยะที่มาในคราบของดนตรีป๊อปแดนซ์นะคะเจ้าตัวค่ะก็เข้าไปโพสต์นะคะบอกว่าเชื่อป่ะนี่พูดกับเพื่อนนะคะว่าเพลงแบบขยะมากๆแบบสุดๆอ่ะเปิดในผับไม่รู้แต่ฟังทุกวันจนติดจนชอบจนเต้นตามสุดแต่ก็ยังพูดอยู่ดีว่าเป็นเพลงแบบขยะจริงๆอ่ะวิจารณ์แบบนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าหลายคนนะคะต้องไป คอมเมนต์ตอบแน่นอนนะคะแล้วก็ทัวร์ก็ลงตามคาดค่ะแต่เจ้าตัวนะคะก็มีการคอมเมนต์พูดคุยนะคะกันกับเพื่อนค่ะซึ่งเพื่อนเขานะคะก็บอกว่าอันนี้เนี่ยให้แค่ท่อนแม่ก้านะคะได้ feel dark dark แบบชีหน่อยนี่สคริปต์ข้าม blackpink เลยนะคะแล้วเจ้าตัวก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะบอกว่าส่วนตัวคิดว่าไม่เข้านะหมายถึงอะไรคือหมายถึงว่า blackpink ไม่เข้ากับ Lady Gaga อะไรอย่างนี้เหรอ แล้วเพื่อนของตูนหิ้วหวีนะคะก็ยังมาคอมเมนต์ต่ออีกด้วยนะคะบอกว่ามันแปลกๆนะอยากตัดฟังแต่ท่อนก้าไปเลยเราจะโดนสาวกจวกหมีป่ะให้ทายนะคะแหมงานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเจ้าตัวจะโดนจวกไปแล้วหรือยังนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะเพจนะคะที่ออกมาวิจารณ์เพลงของ Lady Gaga ค่ะก็รีบออกมาชี้แจงนะคะแล้วก็ขออธิบายค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะจ๊ะใจเย็นๆค่ะทัวร์ลงใหญ่แล้วนะคะขอแอดอธิบายนิดหน่อยนะถ้าไม่ยอมอ่านเนื้อในนะคะก็ขออธิบายตรงนี้แล้วกันค่ะบอกว่าอันนี้เนี่ยรีวิวชมกาก้านะคะทำเพลงออกมาแบบ guilty pleasure ที่คนชอบดูถูกเพลงพวกนี้นะคะให้กลายเป็นงานชั้นดีได้นะคะอ่านดีๆอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะตั้งใจพาดหัวให้คนที่ชอบมองอะไรแค่เปลือกนะคะไม่ยอมดูข้างใน ชอบตีความแค่พาดหัวไม่ยอมดูรายละเอียดนะคะเหมือนพวกชอบตีความแค่ไม่กล้าแต่งตัวแปลกๆไม่สนใจ เพลงนะคะให้ลองดูเนื้อในกันก่อนอ่านดีๆส่วนตูนไหนไม่รู้จักนะคะฟังแต่เพลงเพจนี้เพจเพลงนะคะแหมก็เพจเพลงนะคะก็เลยต้องมาเปลี่ยนแคปชั่นใหม่นะบอกว่า4-5ชมว่าดีเลิศอะไรอย่างนี้นะคะแต่ที่แน่ๆค่ะตอนนี้นะคะสาวกทั้งแมกกาแล้วก็blackpinkก็ดูจะเดือดนะคะกับการที่เพจนะคะมาตั้งแบบนี้แล้วก็มีคอมเมนต์ของตูนหิ้วหวีนะคะที่มาคอมเมนต์วิจารณ์นะแล้วคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะคะเกี่ยวกับประเด็นนี้นะก็ลงมาพูดคุยกันแล้วกันค่ะเพราะตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นข่าวออกมาแล้วนะแอดก็คงจะต้องเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่าเกิดเรื่องราวแบบนี้นะคะเผื่อใครไม่ได้ตามตั้งแต่ต้นนะ ก็ประมาณนี้ค่ะคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันแล้วกันค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า